โอ้ย guys สวัสดีนะครับ เอเลี่ยนจากต่างดาวทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง หนอนอวกาศ เกมมิด เอ่อคือในวันนี้นะครับผมไม่ได้จะมาอัดเกมนี้นะ เพียงแค่เห็นเกมนี้มันเข้ากับธีมเฉยๆเลยยืมเกมเขามาอัดนิดหน่อย เกมเกมนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ Roblox เลยแม้แต่น้อยนะครับ แต่ว่าเป็นเกมที่เกี่ยวกับตัวหนอน ชื่อเกมมันเนี่ยมีชื่อว่า The Visitor ถ้าแปลเป็นไทยนะครับก็แปลว่าผู้มาเยือนเว้ย ผมเห็นเกมเกมนี้นะครับเมื่อก่อนมันดังมากๆเลย แต่ว่าผมไม่รู้นะครับว่าเกมมันเป็นยังไง จนผมนั้นนึกขึ้นมาได้ โอ้เกมเกมนี้น่าอัดดีนี่หว่า แต่พอลอง search เข้ามาดูนะครับ คือภาพความรุนแรงอะไรพวกเนี้ยมาเต็มเลยเว้ย เนี่ยแม่งมีเลือดเลือดสาดไปหมดเลย Scary for Kids เกมน่ากลัวสำหรับเด็ก เลือดสาดขนาดนี้คือน่ากลัวสำหรับเด็กเหรอ ผมคิดว่ามันฝันร้ายสำหรับเด็กเลยมากกว่า ผมก็เลยลองไปศึกษาดูเล็กๆน้อยๆนะครับ ปรากฏว่าเป็นเกมแนว puzzle ที่คุณจะต้องกดคลิกเพื่อเป็นการแก้ปริศนานะ โดยที่ตัวละครของคุณนั้นจะเป็นเอเลี่ยนสุดน่ารักตัวนี้ <laughs> น่ารักจังเลยอยากเอาไปเลี้ยงที่บ้านเวะ ใช่แล้วนะครับ คุณเป็นเอเลี่ยนตัวนี้นะ ที่จะต้องเอ่อยึดครองโลกหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ากูนั้นยังไม่เคยเล่นจริงๆ แต่ในวันนี้เราจะมาลองเล่นกันนะครับ ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศสำหรับใครคนไหนที่อยากจะลองเล่นนะครับ เดี๋ยวผมค่อยทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกัน นี่ผมเล่นเกมเว็บอยู่นะ Play Oh my god ดูเสียงดังอะไรครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่เป็นน้องน้องหนูหนูครับผมลูกเล็กเด็กแดงน้องนุ่งนิ่งอะไรนะครับก็ โอ้โห ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่ะ นี่อะไรเนี่ย นี่กูเป็นหนอนตัวนี้หรือเปล่าคุณผู้ชม เราเป็นพยาธิเลยนี่หว่าพยาธิตัวกลมที่ตกลงมาจากฟากฟ้า กดนก กดไม่ได้แล้วกดกบล่ะ โอ้ กดกิ่งไม้ว้าวว้าว this is so epic dude แล้วเราค่อยกดกิ่งไม้ว้าว amazing นี่ แล้วเราก็ให้กบกินเราเข้าไปใช่ไหม โอ้โห กินอย่างนี้เลยเหรอ โหดร้ายสุดๆ ตัวเราใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม ใช่แล้วเป็นเกมปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับ คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเจอเจ้าหมอนี่นะครับอยู่ที่บ้านคุณผู้ชมคุณผู้ชมอย่าลืมที่จะเก็บไปเลี้ยงด้วยนะ ต่อไปให้นกแดกเรา นกครับแดกเราเถอะ เนาะ เดี๋ยวต้องใช้เบ็ดตกปลา อ่ะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวต้องเรียบเรียงก่อนนะครับว่ามีสิ่งไหนที่กดได้บ้าง เรากดอันนี้ได้ กดอันนี้ได้ กดอันนี้ได้ แล้วปลาก็จะมาใช่ไหม กดอันนี้ แล้วก็ให้นกไปกินปลา ไปกินปลา เฮ้ยไอ้รูตรงนี้มันก็กดได้ มึงจะบ้าเปล่า โอเค เอานกมาทำรังตรงนี้เหรอ แล้วไงต่อ ล่อปลาไหมล่อปลา ไม่น่าใช่ อ่า หักกิ่งไม้ตรงนี้ทิ้ง แล้วยังไงต่อ เอาเบ็ดมาวางไว้โอ้โหสามร้อย ไอ คิว เอาละล่อปลามาล่อปลามา นี่เราน่าจะได้ปลามาแล้วหรือเปล่า เบ็ดวัดได้ปลามาสิ เสียงแม่งดังชิบหาย เอ้ามันกดคลิกที่หนอนได้โอ้จะให้หนอนนี่มาเป็นเหยื่อใช่ไหม จีเนี่ยสุดๆคุณผู้ชม เราหย่อนตัวเรา เดี๋ยวกูกดผิดใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว มันดีดไปอย่างนั้นแล้วปลาล่ะ เรายังไม่ได้กินปลาเลยอย่าบอกว่าผมต้องกินแมว ไม่นะอย่ากินแมว ประตูเปิดได้โอ้ my god เอาใหม่นะ <laughs> เหมือนกับว่าเราเข้าบ้านไม่ได้แม่งมีแมวมาเฝ้าอยู่คุณผู้ชมครับ <laughs> แอปเปิลอันนี้แหละอู้ วดวัด ยี เอาละมีแมงมุมมาด้วย ว้าวโอเคเราล่อความสนใจจากแมวไปแล้วเราน่าจะเข้าไปได้ หรือเปล่า มันมีรูอยู่ตรงด้านหลังแมวด้วยนะครับแล้วเราจะโดนแมวเอ่อโจมตีเปล่าวะเราเข้าหลังแมวโอ้ my god ควรทำไงดีมันคลิกได้ตรงที่เดียวอะ ไปดีกว่าโอ้ my god นู่นนู่นนู่นมึงไปเล่นกับแมงมุมดีวะไล่เงาหานี่มันเป็นอะไรวะมันกดคลิกได้ด้วยโอ้แบบ what เดี๋ยว ตะกี้มันเบียดเบียงความสนใจจากแมวนะครับ เอาละเอา กดตรงนี้ปุ๊บตายไหมไม่ตายคุณผู้ชม เด้งไปเด้งมา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมันให้เราเด้งไปไหนวะว้าว ว้าว ว้าวโอ้ เด้งออกมาด้านนอกได้ไหมอย่าบอกว่ามันต้องเข้าไปในรูตูดแมวโอ้โหเกมนี้ depress เลย โอ้เข้าตูดแมวอะ ตัวใหญ่มากคุณผู้ชมครับ โหเปิดประตูไหวแล้วจังหวะนี้ โอ้โหได้เวลาฆ่าคนแล้วมั้งอย่างนี้ ตรงนี้มีน้องหมานะครับมีส้ม โหมีเพลงแบบสุดน่ากลัวเลยจังหวะนี้แต่เพลงมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่ายายยายเปิดเพลงติดลิขสิทธิ์เว้ยเอาล่ะผมหลีเพลงให้มันเบาระดับสูงสุดแล้ว <laughs> คุณผู้ชมครับอ่ะ ลองเอาส้ม ส้มไม่ได้เราต้องเปิดตรงนี้ก่อนเอาส้มหย่อนเข้าไป แล้วก็กดปั่นให้เป็นน้ำส้ม นี่เพื่ออะไรเนี่ยนี่ผมทำอะไรอยู่ครับคุณผู้ชมแล้วมีเจ้าโบอยู่ตรงนี้ เจ้าโบก็ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นะครับถ้าเราไปกดคลิกที่เขา อ่ากดตรงนี้ แล้วเราก็ต้อง รอแล้วเขาก็ทำความสะอาดเอ๊ะเราจะต้องเบี่ยงเบนความสนใจนะครับเอาส้มมาใส่ก่อนแล้วก็กดปั่น แล้วก็กดออก นี่ แล้วเราก็ค่อยๆออกมาออกมาสิเฮ้ย เอ้าตรงเกนี่เปิดได้ก็ไม่บอกกู และไอ้ยายนี่แม่งก็ปิดด้วย <laughs> อย่างแรกทำน้ำส้มก่อนอุ้ยขอโทษขอโทษ ใส่เข้าไปใหม่ เปิดฝาออกโอเค อันนี้เปิดน้ำได้ด้วยเหรอ โอ้มีการหกล้ม เดี๋ยวนะ อย่างนั้น เราทำให้เขาหกล้มแล้วหัวฟาดตรงนี้ได้ไหมวะ เดี๋ยวลองดูครับคุณผู้ชมครับ ใส่ส้มลงไป กดปั่น โอเค เปิดน้ำ เปิดตรงนี้ หัวฟาด เอ๊ะอู้มึนมึนมึนอะไอ้ยายนี่มึงเป็นอมตะเหรอ หรือว่าเราจำเป็นต้องใช้มีดวะ ปั่นน้ำ ก็ ปั่นน้ำ อันนี้เราใช้มีดวางไว้ได้ไหมเอ่ย อู้ โอ้จริงดิ อ้าว God ยายตายแล้ว ส่วนอันนี้เปิดไปเพื่ออะไร เปิดเป็นช่องแอร์โอเค เพียงเท่านี้เราก็สามารถเปิดช่องแอร์ตรงนี้ได้แล้ว แอร์ก็จะแบบลมแรง แล้วเราต้องทำยังไงกับเจ้าโบ้ตัวนี้ครับ เอาละเดินมาเลย น้องเอเลี่ยน โอ้ <laughs> กดคิดกินหลอดไฟได้ สรุปเราไม่จำเป็นจะต้องฆ่าเจ้าโบ้นี้ใช่ไหม โอ้ นี่กูหลุดมาตรงห้องไหนเนี่ย เปิดออกมาก่อน ตรงนี้มีนก เกาะตรงนี้เพื่ออะไรเนี่ย มีปลาปิรันย่าตรงนี้เรากินปลาได้ไหม เวทวัด อู้ กินได้ แล้วเราก็กลายพันธุ์นะคุณผู้ชมครับ แม่งมีครีบด้วยสามารถหายใจในน้ำได้ด้วย EPIC มาก เราควรจะต้องกินนก เฮ้ย ไม่สิ ต้องเข้าไปในปากคน คุณผู้ชม ต้องเข้าไปในปากคนเว้ย เอาล่ะเดินออกมาเลย เฮ้ย อาหารนกหก โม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  <laughs> สรุปคือกูกินนกไม่ได้ใช่ไหม <laughs> คือเราต้องให้นกตัวนี้มันกินอาหารก่อนเว้ย ซึ่งประเด็นคือทำยังไงถึงต้องให้นกมันกินอาหารนะครับ ทำยังไงฮะ ทำยังไง บอกฉันมา กองผ้าตรงนี้ล่ะ อ๋อ ไปแอบก่อน แล้วค่อยกินนก โคตรโหดร้าย ออกมาได้แล้ว โอ้ ดูดิ นี่มันเวอร์ชั่นขั้นสุดยอดของผู้ชมครับ เข้าไปในปากเจ้าหมอนี่เลย ว้าว โอ้โห มึงกลายเป็นอสุรกายเต็มตัวคุณผู้ชมจังหวะนี้ นี่เจ้าหมอนี่ตาค้างแล้วนะครับ นอนไม่หลับกันเลยทีเดียว ว้าว แอบอยู่ใต้เตียงอะคุณผู้ชมระวังตอนกลางคืนเจ้าหมอนี่แอบใต้เตียง ได้ไงต่อเรากินเจ้าหมอนี่เลยได้ไหม โอ้ Dead. สรุปกูกลายร่างเป็นระดับ ultimate ได้แล้วเหรอ ติดปีกบินได้ เอาจบแล้ว จบแล้วคุณผู้ชม ผมว่ามันน่าจะมีภาคต่อนะครับ เออว่ะถือว่าเป็นเกมที่ใช้ความคิดพอสมควรนะครับ กับการกดคลิก เออดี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 เป็นเกมที่สนุกมาก รู้สึกน่าจะมีภาคต่อสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับ ที่รู้ว่ามันมีภาคต่อ อย่าลืมที่จะบอกผมด้วย ถ้าอยากให้เล่นภาคต่อแล้วก็เอออย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วลองคอมเมนต์มากันดูดูว่าเป็นเกมที่ดีนะครับ